2017 ก็ชอบทำเป็นรำคาญ พอมาตอนนี้ก็มานั่งอธิษฐาน วันลอยกระทงที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน เอาล่ะป่าปี๊บอกชอบไปเลยไม่ว่ากัน 14 กุมภานั้นคือวันวาเลนไทน์ มาบอกเบบี๋ว่า you ต้อง Don't Cry และใจเย็นๆวันนี้มาคุยกันตามสบาย มาบอกแบบนี้คงต้องคีพคูลกันตามสไตล์ มาทำโมเมนต์ให้เบบี๋ต้องใจหาย พวกคุณสองคนก็เหมือนดาวอยู่บน sky เอาล่ะวันนี้ก็คงต้องมีคนฟินตาย ก็เป็นแบบนี้เลยคิดว่าแฟนกันไง You is my dear lady and number one you know miss you every time ใจเย็นๆสายโหดคงไม่มีแล้วจูบๆเดี๋ยวก็ทำคุณเปลี่ยนไปแล้ว I think something ได้บางอย่างแต่พูดไม่ได้มันเหมือนคนติดอ่าง วันกงวันเกิดก็มีไปเซอร์ไพรส์ก็คงแคร์มากแหละเบบีก็เข้าใจ บ้านอีกสักหลังก็คงจะไม่เป็นไรที่ทำอยู่เนี่ยไม่เรียกว่ารักได้ไง You is my dear lady and number one you know miss you every time นาฬิกาครึ่งแสนก็ช่วยมาแล้วไม่ขออะไรมากขอแค่ไม่คลาดแคล้ว ดูแลกันดีๆมีคน CF เป็นแถวน่ารักแบบนี้ป่าปี๊คงหวงแย่แล้ว โมเมนต์เยอะๆก็คงจะดีต่อใจอะคู่จิ้นคู่จริงอันนี้ก็แอบสงสัย จะทำไงก็ไม่รู้จะถามใครได้แต่นั่งงงงก็ตั้งคำถามต่อไป It's my dear lady and number one you know miss you every time อยากจะได้OFFGUNมาเป็น fighting อะไรที่ไม่ดีก็โยนปัดทิ้ง เพราะที่เป็นอยู่มันก็ดีไปทุกสิ่ง เบบีสัญญาว่าจะไม่มีวันทิ้ง เห็นป่าปีชอบพาไปช้อปปิ้ง ก็รู้แหละว่าพี่ออฟไม่ถนัดอิง แต่สิ่งที่อยากจะบอกคือความจริงจะอยู่เป็นติ่งOFFGUNตลอดไป